สวัสดีครับ เชียงใหม่-พะเยา EP 2 คราวที่แล้วเราเดินทางมาทางน้ำพุร้อน สันกำแพงผ่านแม่กำปองมาออกทางนี้เลยครับ
เทพเสด็จนะครับ
ถ้าเลี้ยวซ้ายเราก็ไปดอยสะเก็ดเข้าตัวเมืองเชียงใหม่ แต่เราจะเลี้ยวขวานะครับ ป้ายบอกไปเวียงป่าเป้า หรือไปแม่ขจานนะครับ ไปเลี้ยวขวากันครับ เลี้ยวมาหน่อยนึงก็จะเจอป้ายบอกครับ พะเยา 120 กิโล เชียงราย 153 กิโล ถนนเส้นนี้ครับวิ่งสบาย พื้นถนนก็ราบเรียบ สวยงามด้วยวิวสองข้างทาง และเป็นถนนที่ไม่ค่อยมีรถ10ล้อมาวิ่งเยอะนะครับ ก็ถือว่าเป็นถนนที่ปลอดภัยระดับหนึ่ง สามารถขับขี่ใช้ความเร็วตามที่ป้ายบอกไว้ได้นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ขึ้นเนินบ้างเป็นระยะ และก็มาถึงอุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้นะครับ ไปกันต่อครับท่านผู้ชม และเราก็จะผ่านบ้านปางแฟนนะครับสำหรับสายมูต้องแวะครับวัดพระธาตุปางแฟน เข้าไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้ขอพรนะครับ วันที่เดินทางวันนี้เป็นวันเข้าพรรษานะครับ นึกว่ารถจะเยอะ ยังไม่เยอะนะครับ แต่คงจะเยอะในช่วงเมื่อเราขับเลยน้ำพุร้อนแม่ขจานไปเข้าตัวเมือง
เดินทางมาเรื่อยๆครับ แล้วเราก็จะมาถึง
อุทยานแห่งชาติขุนแจและมีคาเฟ่ชื่อร้านกาแฟขุนลาไว้บริการเป็นจุดพักรถด้วย มีลำธารไหลผ่าน วิวสวยมากๆครับ แวะจิบกาแฟถ่ายรูปกันได้ที่นี่ครับ นักท่องเที่ยวมักจะมาแวะกันนะครับพักกันหายเหนื่อยแล้ว เราเดินทางกันต่อครับผม บนถนนเส้นนี้นะครับ มุ่งหน้าสู่แม่ขจานนะครับ ก็จะมีวิวสวยๆสองข้างทางไปตลอดเลยครับ จุด พักรถอีกจุดหนึ่งของ นักท่องเที่ยวแวะกันเป็น เรียกว่าจุดยอดนิยมเลยนะครับ ก็คือภูฟ้าใสครับ นะครับ คาเฟ่ภูฟ้าใสแล้วก็มี ของฝากไว้จำหน่ายนะครับ บรรยากาศในร้านสวยงามมากๆเลย ตกแต่งทั้งเหมือนสไตล์ญี่ปุ่น นะครับ แล้วก็ห้องน้ำก็สะอาดมากๆนะครับผม นี่มีกังหันวิทย์น้ำด้วยนะมีตุ๊กตาญี่ปุ่นน่ารักน่ารัก คุณยายเข้าห้องน้ำได้สบายเลยครับผมก็แวะมา จุด นี้ได้ถ้าเดินทางผ่านถนนเส้นนี้นะครับ แวะรับประทานอาหาร หรือจะเป็น จิบกาแฟและก็แวะซื้อของฝากนะครับผม ขับมาเรื่อยๆก็เจอร้านขายผักผลไม้ของพี่น้องชาวดอยนะครับ มีผลไม้ผักต่างๆราคาถูกเลย นะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าแวะเหมือนกันนะครับ ก็เดินทางกันต่อครับ และเราก็มาถึง น้ำพุร้อนแม่ขจานนะครับ ทางด้านขวานะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือก็จะเป็น นี่ครับ เจดีย์ที่เหมือนนครวัดนครธมนะครับ สองจุดนี้ก็มีนักท่องเที่ยว แวะ ถ่ายรูปกันเยอะมากๆเหมือนกันครับ แม่ขจานก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่ น่ามาค้างแล้วก็ เที่ยวชมสถานที่นะครับ วิวสวย นะครับ เรามองขับรถนี่มองเห็นภูเขาสวยๆนะครับ แล้วก็ มีวัดสวยๆเยอะนะครับ ร้านอาหาร คาเฟ่ต่างๆ ก็ถือเป็น เมืองทางผ่านแต่ก็ น่าค้างเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสลุงไก่ว่าอยากจะค้าง แม่ขจานสักคืนสองคืนนะครับผม เป็นไงครับ วิวภูเขาสวยไหมครับ มองใน คลิปอาจจะไม่ค่อยสวยครับ แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่านี่สวยมากๆเลย ป้ายบอกสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ วัดพระธาตุแม่เจดีย์ วังมัจฉา เขื่อนดอยงู โอ้โห บอกชื่อแล้ว น่าเข้าไปเที่ยวเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ซ้ายมือเป็นปั๊ม PT นะครับ แล้วก็ ขวามืออีก 50 เมตรเป็นปั๊มปตท.นะครับ วันนี้ก็แต่ละปั๊มก็มีนักท่องเที่ยวมาจอดพักรถ เข้าห้องน้ำห้องท่ากันมากมายเลย เราไม่เข้าครับ เราตรงไปเลย และเราก็มาถึง สามแยกแม่ขจานนะครับ ตรงไปเชียงรายนะครับ เลี้ยวขวาไปพะเยา เราเลี้ยวขวานะครับ แต่เราจะถึงวังเหนือก่อนนะครับ จากสามแยกแม่ขจานไปวังเหนือก็ใช้เวลาประมาณ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับ ไม่ไกลครับ แต่ถึงจะไม่ไกล แต่ก็เป็นทางที่ขึ้นเนิน ยาวเลยครับ เหมือนขึ้นดอยอินทนนท์นะครับ เป็นทางขับขึ้นเนินยาวหลายกิโล แล้วก็ลงหลายกิโลนะครับ ช่วงนี้ก็ ต้องใช้ความระมัดระวัง นะครับ แต่ก็เป็นถนนที่สวยงาม บรรยากาศดี วิวดีนะครับ ถนนราบเรียบดีครับผม ขับขี่ได้ปลอดภัยใช้ความเร็วตามที่ป้ายเขากำหนดนะครับ ขาลงก็ รถเกียร์ก็ใช้เกียร์ต่ำ นะครับ รถ ออโต้ก็ใช้เกียร์ L ช่วยนะครับ นี่ครับทาง ลงเนิน ก็ใช้ความระมัดระวังนะครับ ก็จะมีป้ายบอก เป็นระยะระยะ ให้ใช้เกียร์ต่ำ เพราะถือว่าชันพอสมควรเลยนะครับ ถ้าไม่ระมัดระวังหรือปล่อยไหลหรือแตะเบรกอย่างเดียว ไม่ใช้เกียร์ช่วยก็ถือว่าอันตราย มากๆเหมือนกันนะครับ ทางเส้นนี้นะครับ และเราก็มาถึงสามแยกวังเหนือนะครับ มีป้ายบอกเลี้ยวขวาไปแจ้ห่มลำปางนะครับ ตรงไปพะเยานะครับ และครอบครัวลุงไก่คงจะ แวะหาอะไรกิน ที่วังเหนือ นะครับผม เพื่อเป็นการรองท้องก่อนจะเดินทางต่อ กว่าจะถึงพะเยานี่คงอีกหลายกิโลนะครับ และจุดหมายของเรานี่เลยตัวเมืองพะเยาไปอีกนะครับ ก็ ห่างจากตัวเมืองพะเยาประมาณ 80 โล รวมระยะทางจากวังเหนือไปพะเยาก็อีก100 กว่าโลนะครับ สำหรับคลิปนี้ EP 2 รีวิวจาก
ปากทางเข้าถนนเทพเสด็จ ถึง วังเหนือนะครับ ก็แค่นี้สำหรับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไป จากวังเหนือถึงอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยา ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ